เนื้อแดดเดียวจ้า วันนี้เนื้อย่างจิ้มแจ่วนะคะ นี่จ้า อาหารวันนี้ อันนี้อะไรต้มแซ่บอะไรคะ
เนื้อน่องลาย
ต้มแซ่บเนื้อน่องลาย เอาช้อนตักให้ดูหน่อยสิคะ โอ้โห ต้มแซ่บเนื้อน่องลายจ้า
ดูลายน่องด้วยจ้า
มาจานนี้สิจ้าอะไรจ้านี่ ตับหวานจ้า โอ้โห ยั่วๆจ้ะทุกคน มากินด้วยกันนะจ๊ะ โอเค ข้าวเหนียวข้าวเหนียวจ้า พี่น้อง มีของหวานตบท้ายด้วยอะไรจ้าเอามาโชว์หน่อยสิจ้านี่อะไรจ้า
โรตีกล้วยใส่ไข่
โอ้อีกกล่องหนึ่งของ อารินสั่งอะไรจ้า
โรตีกรอบ
โรตีกรอบด้วย โอ้โห เอาใครมานั่งรอจ้านี่
ท่านประธาน
<laughs> ประธานเหรอนี่ โอ้ประธานนั่งรอ <laughs> ดูสิ สวัสดีจ้า Hello my friend สวัสดีเพื่อนๆจ้า มากินข้าวด้วยกันค่ะทุกคน กินอะไรวันนี้จ้า โอ้โห เนื้อแดดเดียวนะคะ แล้วก็เนื้อย่างจิ้มแจ่วเนาะ ต้มแซ่บ แล้วก็มีตับหวานจ้ะพี่น้อง
น้องอร่อย
มีข้าวเหนียวด้วย โอ้โห วันนี้ไป เก็บกวาดบ้านนะคะ ที่เราจะย้ายไปนะคะ ทุกคนไป เตรียมอะไรให้เรียบร้อยนิดนึงนะคะ เพิ่งกลับมาถึงบ้านนะจ๊ะ หิวข้าวตาลายอีกแล้วจ้าพี่น้องเอ้ย มาเด้อกินด้วยกันจ้ะ นี่ต้มแซ่บ เนื้อน่องลายนะจ๊ะทุกคน มาจ้ะชิมให้ดูนิดนึงนะจ๊ะ
อืม
ชิมก่อนนะจ๊ะร้อนๆเนาะ
อร่อยมาก อืม
แซ่บมาก แถมด้วยของหวานโรตี
อืมอร่อยอ่ะ ร้านนี้
ข้าวเหนียวติดคอนะจ๊ะ อันนี้ เนื้อแดดเดียวจ้ะทุกคน
อืมต้มแซ่บอร่อย
เนื้อนุ่มนะ
ไม่ได้นุ่มขนาดนั้นสู้วันอยู่แต่กินได้
มีน้ำจิ้มนี่ให้ด้วย ซอสพริกแน่เลย
อืมรส อืมตับหวานอร่อยมาก
ซอสพริกนะทุกคน
วางมืออืม
อุ้ย
อืมอร่อย กินกับหมอนอร่อยมาก
ตับหวานจ้า อันนี้เนื้อย่าง
เปิดน้ำจิ้มแจ่วสิ
เนื้อย่างจิ้มแจ่วจ้า ใช้มือเลยนะจ๊ะทุกคน โอ้โห วางตรงนี้นะ เอาเด้อ
อืม
โอเคทุกคนมา ขออนุญาตใช้มือนะจ๊ะ
เป็นไง
อือหือ
เนื้อเหมือนแห้งนะ
อือหือแห้ง
เนื้อแห้ง
อืม
แต่น้ำจิ้มแจ่วอร่อย ออกหวานหวาน
อืม
เปรี้ยวนิดๆ ตับหวานอร่อยเนาะ
อือหือ
อร่อยมากเลยระวังลูกโดด ตับหวานกับลูกโดด ลูกโดดคืออะไร
พริก
<laughs>
เหนื่อยหมดแรงข้าวต้มวันนี้ทุกคนจ๋า โอ้ย
อืม
ไปดูบ้าน บอกว่าให้เขาทำความสะอาดแล้วก็เก็บอะไรให้นะทุกคนโหได้ไปเก็บอีกรอบนะคะโห เขาไม่ทำอะไรให้เราเลยนะทุกคน วันก่อนเราไปดูเนาะ แบบให้เขาขัดห้องน้ำให้หรือทำความสะอาดเช็ดกระจกอะไรนะคะปรากฏว่าไปวันนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะทุกคนเพราะเราจะย้ายไปแล้วเนาะเราก็เลยต้องไปทำเองนะพี่น้องจ๋า โอ้โห ขัดก็เหนื่อยเลยจ้ะ เนื้อเหนียวมาก
แต่เนื้อแดดเดียวอร่อยนะ
เดี๋ยวเนื้อย่างเหนียวนะ
เนื้อเดียวมันแห้งโอ้โหดูมัน เนื้อแดดเดียวนุ่มๆนุ่มๆนุ่มๆอึ้ง อึ้งเลยจิ้มกับซอสพอย ของเขา มัน
มันติดมันใช่ไหมเนี่ยมันติดมันเนาะ
อร่อย
ชิ้นเล็กๆชิ้นนี้
จิ้มติดมันอร่อยมากเลย ชนะไปเลยวันนี้เนื้อแดดเดียว ทอด อร่อยหอมมะกรูดเลย น้ำมันแตกในปาก ปุ๊บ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 
รสชาติ เนาะ
อร่อยนะ
รสชาติแบบกลมกล่อมเนาะ
อืม
หอมใบ
กะเพรา
ไม่รู้ก็ใส่ใบอะไรหอมอ่ะ
กะเพรา
แล้วเหรอ
อืม นั่นไงกะเพรา
มีกะเพราด้วยทุกคนอร่อยมาก เนื้อนี่ต้องค่อยๆเคี้ยวนะคะเพราะว่ามันจะแบบเนื้อย่างนี่เหนียวเหนียวแห้งๆเนาะเนี่ยทุกคนมันแห้งๆนิดนึง มันเคี้ยวยากนิดนึงมันต้องแบบว่า
คนมีฟัน
มันต้องนุ่มๆกว่านี้เนาะมันแห้งเกินไปเนาะ โอเคจ้ะทุกคนเดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะจ๊ะมาชิมให้ดูนิดนึงค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้าบ๊ายบายพบกันใหม่จ้าทุกคนเจ้าเจ้า ปิดหน่อยๆจ้า โรตีกรอบจ้าทุกคน
กรอบไหม โอ้
โอ้จิ้มนม น้ำตาลด้วย <laughs> โอเคอันนี้โรตี
อืม
อะไรด้วยอะไรด้วยเนี่ย
ของ ของโบ
มีอะไรบ้าง
กล้วยกับไข่
โอ้โห
อืม
น่ากินจริงๆเลยค่ะคุณผู้ชมโอ้โห
มีแต่ไข่อะไรเนี่ยเอานี่ไงกล้วย
โอเคชิมสิ เป็นอย่างไรเป็นอย่างไรกัน
อืมร้าน ร้านนี้ทำอร่อย
อร่อยมากเลยโอ้โหทุกคนมาเด้อมาเด้อ
อ้ามอ้ามอ้าม
มาทุกคนจ๋า โรตีจ๋าทุกคนเห็นไหมจ๊ะ
อร่อยไหมร้านนี้ โรตีชาชัก
โรตี ไข่และกล้วยหอม
เขาไม่มีอะไรมาให้เลย
หวานมากเลย
ไม่หวานเท่าร้านนั้นนะ กำลังดี อืมของคนนี้ อร่อยมาก อ่ะ
อันนี้แบบกรอบนะคุณผู้ชมคะ นมสดนะจ๊ะ
โอ้โห จิ้มสักครึ่งถ้วย
เจ้มจนมากทุกคน
หวานนะ หวานนะครึ่งถ้วยเนี่ย กรอบจริงๆอืม
อร่อยตรงไหนรู้ไหมตรงนมเนี่ย
กรอบมาก จิ้มน้ำจิ้มน้ำตาล
ทุกคนจ๋า ตอนนี้คือพุงกลางแล้วจะพุงจะแตก
อือหืออร่อย กรอบๆอร่อยนะ
อร่อยมากทุกคนจ๋าเนี่ย โรตีกรอบโรตีกรอบอร่อยอร่อยกว่าโรตีนี้เพราะว่า
กรอบๆอืม
มันกรอบๆหอมๆเนาะเนี่ยนมเนี่ย น้ำตาลไม่เอาจ้ะ เอาแค่นมสดนี่ก็แบบ
ไม่มันไหล
พี่น้องอร่อยจริงๆนะ อร่อยหวานมันจะชิมแค่นี้พอนะจ๊ะเดี๋ยวจะอ้วนจ้ะ
อืม
ไม่ทันแล้วแหละอ้วนแล้ว <laughs>
กรอบจริง
กรอบมาก
ๆนั่นแหละ
อยู่ได้ไหมจ๊ะ
ของตัวเองอันนู้นอ่ะ
อันนี้อร่อยมากเลยอ่ะ
ทำไมแย่งเขา
ขนาดกินอยู่ <laughs> ไหลยังไหลทุกคนสวัสดีจ้าไปก่อนบ๊ายบาย
อร่อยจริงๆ